บุญโชค มานะศิริภูมิใจเสนอ คลิปเก่า เล่าใหม่ สวัสดีครับ สหายมิตรรักแฟนรถไฟ ทุกๆท่านทุกๆกลุ่ม พบกับฉันอีกเช่นเคย กับบุคคลยุค แปดสิบ บุญโชค มานะศิริ เจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่เติมเติมแต่ง ไม่ตีไข่ใส่สี วันนี้ก็จะนำสหายมิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มและชาว ติ๊กต็อก มานั่งขบวนด่วนพิเศษที่หนึ่งสามกรุงเทพเชียงใหม่ ปลายทางของฉันก็คือขุนตาล ก็จะพาชมธรรมชาติริมหน้าต่าง สวยๆในยามเช้าๆ คลิปนี้ฉันถ่ายเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่ฉันที่มีความสุข ที่ได้ชมธรรมชาติ สวยๆแถบภาคเหนือ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเก่าเล่าใหม่กับขบวนด่วนพิเศษที่หนึ่งสามกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องฉันด้วย ฝาก station คนบ้ารถไฟ ไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิปมีคลิปทุกวันให้ชม ขอบคุณสหายมิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านที่ติดตามครับ ลำปาง เป็นอีกจังหวัดหนึ่ง ที่มีแหล่งท่องเที่ยว มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุทยาน หรือ ป่าเขาลำเนาไพร สามารถที่จะท่องเที่ยวได้ ในจังหวัดลำปาง เมืองรถม้า ทุกวันนี้ รถม้า ก็ยัง ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวอยู่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะน้อย แต่ก็อนุรักษ์ ประเพณี ของชาวเหนือ ซึ่งยังคงอนุรักษ์กันอยู่ ลำปาง เป็นเมืองรถม้า ที่ในอดีต เคยใช้ม้าเป็นพาหนะ ตามรอบเมือง ต่างๆ เพราะว่าที่นี่ มีแหล่งอนุรักษ์ และอุทยาน มากมาย ลำปางในอดีต เคยเป็นเมือง ในสมัยนั้น เขาเรียกว่า เขลันนคร ก็คือ เมืองลำปางครับ ขบวนรถด่วนพิเศษที่หนึ่งสาม กำลังเข้า สถานีลำปาง มองดูแล้ว
โปรดทราบที่สถานีนครลำปาง
เป็นบรรยากาศ ที่คลึกครื้น
ที่สถานีนครลำปาง
ในยามเช้า
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีนครลำปาง
ๆผู้คนในเวลานั้น
ก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจนับสิ่งของสัมภาระของท่าน
ก็ยังไม่มี มากสักเท่าไหร่
นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
เนื่องจาก มีโควิด สิบเก้า
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวขึ้นขบวนที่
ก็ต้อง ระวังกัน
สิบสาม
ช่วงนั้น
รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่
ฉันเดินทาง คนเดียว
ท่านที่จะเดินทางจากกรุงเทพนี้จะเดินทางจากสถานีขุนตาล
ไม่มีทีมงาน station ไปด้วย เพราะฉันนัดกับ station เอาไว้
ลำพูนและสถานีเชียงใหม่ นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งกับขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
แต่เผอิญว่า station คนบ้ารถไฟ
สำหรับท่านผู้โดยสารที่ลงที่สถานีนครลำปาง
ติดงานอยู่ในช่วงนั้น ฉันก็เลยมาคนเดียว
ทางสถานีขอความร่วมมือจากท่านผู้โดยสารให้ท่านสแกน
เพื่อรอเวลา
คิว อาร์ Code เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนออกจากสถานีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ทีมงาน หยุดงาน แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อครับ
ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวขึ้นขบวนที่
ที่นี่ มีอะไรให้ชม
สิบสาม จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งออกจากสถานีนครลำปาง
เยอะแยะ มีเครื่องอุปโภคบริโภคมากมาย
ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีนครลำปางไปแล้วหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีขุนตาล
ที่ลำปางนี้ ฉันก็ไม่เคยมา
ลำพูน
เพราะฉันเอง
และสถานีปลายทางเชียงใหม่ค่ะ
ถ่ายแต่รถไฟ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางบนสันราง ไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่มีเวลาที่จะเดินรอบเมืองลำปาง โอกาสหน้าต่อไป หากฉันมีเวลา ฉันจะมาเที่ยวลำปาง สักครั้งหนึ่ง เพื่อให้รู้แน่แก่ใจว่า เมืองลำปาง เมืองรถม้า มีดีอะไร ที่เขาเรียกว่าเมืองรถม้า มันเป็นอย่างไร คอยติดตามได้ครับ ในการท่องเที่ยวของฉัน เดินทาง ด้วยขบวนรถไฟ ก็จะติด ธรรมชาติ อันสวยงาม ของแถบภาคเหนือ เราจะมองออกไป ไกลโพ้น คิดถึงเรื่องราวในอดีต เพราะในสมัยหนึ่ง ป่าแถบนี้ เคยเป็นป่าดงดิบ อย่างที่ฉันได้เล่าให้ฟัง ในคลิปก่อนหน้านั้น ที่ขุนตาล เมื่อปี สองพันสี่ร้อย สี่สิบ ได้มีการสำรวจเส้นทางรถไฟ จากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ ก็กินเวลา หลายปี เพราะที่นี่ จะมีภูเขาสูง และป่าดงดิบมากมาย ดังที่ฉันเล่าให้ฟัง ในคลิปก่อนหน้านั้น ธรรมชาติอันสวยสดงดงาม ทุกวันนี้ ก็ถูกกลืนกินไปกับความเจริญ เทคโนโลยีต่างๆทำลาย ป่าไม้ ภูเขา แต่ก็ยังเห็น ให้มี ในลักษณะป่า ยังคงมีอยู่ เพื่ออนุรักษ์ของเดิม จึงมีการตั้งอุทยานแห่งชาติ ขุนตาลขึ้นมาครับ เพื่อจะคอยดูแล และรักษาปกป้องป่า เพื่อไม่ให้ถูกกลืนกิน ในความเจริญ แต่ก็ไม่แน่ ภายภาคหน้า อาจจะโดนทำลายมากกว่านี้ ถ้าไม่อนุรักษ์ไว้ป่าแถบนี้ก็น่าจะหมดครับ ในป่าแถบนี้ ในอดีตเคยมีหัวรถจักร สามสี่หัว ต่อกันเป็นทอดๆดังที่ฉันเล่า ไว้ในคลิป ก่อนหน้านู้น ว่า จากเด่นชัย ไปถึงเชียงใหม่ จากเชียงใหม่ ไปถึงเด่นชัย หรืออุตรดิตถ์ ก็จะมีป่าแถบนี้ เพื่อตัดไม้ฟืน หรือ ตัดไม้ เพื่อเอามา ทำเป็นหมอนรถไฟ ตัดไม้เพื่อจะเอามาทำเป็น ฟืน ให้กับหัวรถจักร นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องราวในอดีต ที่ผ่านมา ในสมัยนั้น การเดินทางลำบากมากครับ พอมายุคปัจจุบันนี้ การเดินทาง ด้วยรถไฟ ก็รวดเร็ว มากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นบรรยากาศของขบวนรถด่วน ที่หนึ่งสาม กรุงเทพเชียงใหม่ครับ ในการเดินทาง ของนักท่องเที่ยว หลายๆคน พาหนะ แน่นอนครับ ย่อมมีตัวเลือก จะเลือกเป็น รถยนต์ส่วนตัว หรือรถยนต์โดยสาร หรือจะเป็นเครื่องบิน หรือจะเป็นรถไฟ แต่ฉันขอแนะนำว่า รถไฟ สะดวกกว่าครับ เพราะเราจะได้มองเห็น ทิวทัศน์ธรรมชาติ อันสวยสดงดงาม ในยามเช้าๆแสงแดดอ่อนๆแต่ฉันแนะนำว่า ให้เป็นขบวนรถด่วน ที่ห้าหนึ่ง จะมองธรรมชาติริมหน้าต่าง ได้อย่างเต็มที่ครับ สำหรับคลิป นี้ในการเดินทางของฉันก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องฉันด้วย และ station คนบ้ารถไฟ สำหรับคลิปนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยสหาย มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่าน ไว้ณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ